สวัสดีครับผม
สวัสดีแอดมินสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างครับ
อืม
ตามคนฝันแม่น
โอ้
โทษฝันจังไหนมาเขาคักเขาเนี่ยฮะ
อืม
มันทั้งบนทั้งล่างเลยได้ขั
เฮ้ย
นเฮา อันนั้น
อ่ะ
เออ
ได้06มันบ่
เออ
ครับผม
ได้0660นั่นบ่
อ่ะ
เออ
กลับมาจากไอ้คนตายในกระโหลกนะ
โอ
เออ
แม่นบ่
้
เออผู้ชายตายในโลกนะ
ครับคนใช้ตายในกระโหลกยังได้กับบ่50กับ60แหละผมมา
เออแมนแมนแมนอืม
แม่นครับ
เนาะ
อืม
ว่าที่นี่ก็ ขึ้นต่อมา ขึ้นที่3น่ะ
เออ
อ่า
ฝันว่าพระมันมายืนอยู่หันบ่
เออ
ที่ผมว่า8นะวิ่ง 8เด้อ
เออ เออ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 แมนแมน้
โอ
วิ่ง 8รอง0 อันว่าที่ผมบอกไป
เออ เออ เออเออแมน
อืม
ถ้าผู้ใดฟังทีมนี้
เออ
อืม
จะได้ เต็มเต็มเลย
เออ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
พระผันไม่ดี
พระย่ำเศร้าพระไม่ดิ <laughs> พระคู่ทำไหนมา
เออเออโอ้
อ่า
พ่อเพชรก็เรียกว่าพระเป็นแปด
เนาะ ครับ
อ่า
เอาผู้ใดโชคกะ
ครับผม
ดีใจน้ำเนาะ
ครับผม
ผู้ใดโชคก็ดีใจน้ำผู้ใดมานก็ดีใจน้ำ
เดี๋ยวดีใจกับ FC ผู้โสผู้มัน
ครับ
อ่า
นะฮะว่างวดที่แล้วเนี่ย6006
อ่า
4 3ตัวคือ460อ้าวยกไปเนี่ย
อ่า
โซ่เดี๋ยวนะโซ่โซ่โซ่
เอาบ่ โซ่โซ่โซ่
โซ่กันเนาะ
อ่า
แต่แม่นว่า
ปฏิวัติไปสายได้ยินแต่คำว่าก็เห็นตัวเลขปฏิวัติอีก
อ่าเออ
ก็ลืมบอกให้เบิ่ง
นะ เรื่องให้เพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าผู้เพิ่นติดตามคลิปของ
อ่า
ปลาสบายกับมหาเฮงอยู่เพิ่นก็อาจจะเห็นมันบ่
แมนแมน
เพิ่นอาจจะเห็นเพิ่นก็จะเห็นอยู่
ครับ นี่คือหลักฐานนะครับ FC ครับผม5060แต่ออก06นะครับเนาะเป็นตัวกลับนะ
อ่า อืม
FC ครับผมผู้บางคนฟังชัดๆฟังแล้วก็ไปแปลเอาพระ ไม่ยืนย่ำขึ้นอีก ย่ำมือเศร้าพระไม่อีก82ตัวครับ FC ครับผม
ผมก็ว่า82เนาะ
การนั่นนี่
มันไปออก82โต
อ่า
782อันนี้
อ่า
ก็วิ่งผู้ใดวิ่ง8ก็จะได้เนาะ
ครับผมเอาอันนี้คือหลักฐานยืนยันของพ่อเพชรด้วยครับด้วย
มา อ่าครับ
FC ครับผมเอามาฟังพ่อเพชรสิบอกสู่ฟังว่าความฝันอีหยังบาทนี่ครับ
ครับผม
FC ครับ
ตองวัดเจ้
โอ้
ต่องวดแล้วบาทนี่
โอ้
มันต้องงวดบ่
อืม
ต่องวดเลย
มันบ่หนี ไปใส่ดอกงวดนี่ก็ได้
ว่าจังได
บ่หนีไปใส่ดอกเพราะว่า
ไปอยากปลดหนี้ฟังบ่
ฮะ
ปลดหนี้อีกบ่งวดนี้ก็ได้
อัน ขี่รถคันนี้นี่ไหม คันที่ผมขี่อยู่นี่
นะ
ยังขี่ไปปลดหนี้ดิ
ขี่อยู่ปัดคืน
โอ
เออ้
อันไปรับผู้หญิงผู้หนึ่ง
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเด้
โอ้
เฒ่าแล้ว
ตกใจเบิดครับ
ฝัน
ฝันดิ
อ่า
ฝันว่ามันขี่ไปรับเนี่ย้ฝัน
โอ ฝันเอาความฝันครับพี่ครับผม
อันที่ว่าปะโถเดี๋ยวว่า
เออ
ฝันว่าได้ขี่รถคันเนี่ย
ไปรับญาติบ่ฮื้อรับ
ครับมัน
คนหูจักกันบ่หูจักกันครับ
รู้จักอยู่แต่ว่าหัก
โอ้
เพิ่นนั่นเคย เป็นญาติอยู่ต่างจังหวัด
โอ้เป็นญาติห่างๆกัน
อ่า
ญาติห่างๆแต่ว่าเพิ่นแก่แล้ว
โอ้ บอกยังไงว่าเขาไปรับญาติแล้วในความฝัน
แม่น
ครับผม
ทะเบียนรถนะ ทะเบียนรถคันที่ผมขี่
อ่า
ไปรับเนี่ยมัน213
โอ้
ไปรับเพิ่
อ่า
นรถพ่อไปหอดเพิ่นกระโดดกอดผมเลย
โอ้
โอ้ดี
กระโดดกอดข้อสิ
ดี
กอดข้อข่หลังเลย
ขี่หลังี
โอ
โดดขี่ห้ลังกอดข้อเลย
โดดขี่หลังกอดข้อเลย
โอ้เพิ่นดีใจแห้ง
ดีใจแห้ง ว่าทอ ผู้ยิ่งผู้นี้นี่กับแกกับบ่ถึงกับชรา
โอ้
ประมาณคุณแม่เรา
โอ้60 ต้นเอ้า
เฮาสิตีวางได้บ่นี่
60ต้นต้น
ฮะ
60ต้นต้น
ครับ บ่60แม่น60กว่าเนี่ยแหละ
60กว่า
แม่น
โอเค คือ ไปเห็นเพิ่นปุ๊บจอดรถปุ๊บย่างลงไป เพิ่นโดดขี่หลังกอดข้อเลย
แม่น
เพิ่นดีใจแห้ง
แม่น
ขึ้นรถมานำกันบ่
เพิ่นขึ้นขี่หลังผม
อ้าว
บ่ขี่รถแต่ขี่หลัง
ขี่หลังผมว่า ไปใส่เฮาเพิ่นว่าสิ
โอ
โอ้
ไปใส่เฮาเพิ่นว่า
นี่
ปากแดงจึ้งครึ่งอยู่ไหม
โอ้โห
ฮะ นี่ก็
เพิ่นกินยังวะ
จักแล้วปากแดงจึ้งครึ่งอยู่
ปากแดงบ่แม่นตาแดง
ปากแดงยังครึ่งอยู่
โอ้ปากแดงพี่น้อง
ปากแดงจึงครึ่งอยู่
ใส่สติ๊กแดง
โอ้
ติดแบบ แดง อีกเป่งๆอีเลยเนี่ย
โอ้ท่าลิ้นแดง
อ่า
โอ้ว่ามันกินลาบงัวดิ กินลาบงัวโอ้ท่าลิ้นแดงโอ้
โอ
แสดง้ว่าในความฝันนี่คือ
อ่า
มันพาดพิงถึงเพิ่น
โอ้
เนาะ
ก็เลยบ่เว้านั่นเว้าบ่ได้
นั่นล่ะ
ก็เลย
ตีเป็นเลขว่าจังได
ฮะ
ปาไว้ตีเลขว่าไง
โอ้ย ตีเป็นเลขกันผู้หญิงกันหกขึ้นก็ สิตีเป็นจังไดล่ะเนาะผู้หญิงก็จะน้ำสี่คนตัว
แม่นบ่ ผู้หญิงน้ำสี่ผู้ชายน้ำหานบ่
น้ำใส่น้ำหาคนตัว
มันสิออกอีกแล้วบ่หาที่
หัวจักแล้ว
เอาขี้หลังกันนี่
ขี่หลังนี่ผู้หญิงอยู่ข้างหลังนี้
ที่หลัง
มันเป็นได้บาดนี่
อยู่ข้างบนเด้
ฮะ
ข้างบนเพิ่นโค้งลงมาสิ
โอ้
เพิ่นก้มโค้งลงมา
ห่วย
ขาขาบข้อเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่กอดข้องว่ากอดข้อ
โอ
ลง้
กอดข้อ
เดี๋ยวเห็นตาแดงใจไว้
โอ้เงือกหน้าขึ้นไป
กอดข้อ กอดข้อแล้วบัดนึงอัน
เพิ่น
เพิ่นเอาหัวโกนลงมาสิ
อ่า
นั่นล่ะ
มันดีว่าเป็นหัวหัวโกนลงมาแหม
อ่า
เอาจากไรล่ะ
46ก็ยัง
นั่น
<laughs>
เออ ผู้หญิงน้ำสี่
อ่า
พ่อเพชรกับน้ำหาน้ำบ่
เพิ่นขึ้นคร่อมมันเครื่องแล้วเพิ่นเอาหัวโค้งมา
เออ เออ
โอ้
นั่นแหละโว้ยก็เป็นหัวคักๆแล้วพอตีไปตีไปยังน้องหัวลงเนาะ น้ำสีอยู่แต่ว่าหัวลงดิ
4664ติ
เออ4664นั่นล่ะ
5464
เออ
อืม
464คนตัวเนาะ
แล้วก็
อืม
ทะเบียนรถ
เออทะเบียนรถ
ที่ขี่ไปรับ
โอ้
เท่านั้นล่ะ
สองตัวนี้มี5464เนาะ
ครับ
อืมเอาเขียนไว้ครับ
เห็นเป็น ถูกประทับ
5464
แต่ว่าอย่าลืมเด้อผู้ใด ที่ติดตามดูนะ
อ่า
เออ
ผมคิดว่า เลขถ้าฝันแม่นๆจังซี่นี่ คืองวดนี้นี่บ่น่าพลาด
อืม
มันบ่น่าพลาดเด้ เพราะตามที่ผ่านมาเนี่ย
คันฝันลักษณะฝันจังซี่แล้วบ่มีพลาด
ตามที่ผ่านมาครับมันฝันได้ฝันเข่าแล้วมันสิเข่าต่อเนื่องอยู่หลายงวดอยู่เด้
โอ้ความฝันคือความนั้นความหมายคือมันติดต่อเลยเง่า
มันสิต่อเนื่องอยู่หลายงวดอยู่
มันติดเข้าต่อกันเง่า
แม่น
อืม
แต่ถ้านั้นมันได้บ่ามันก็สิบ่าอยู่ประมาณ
อืม
2 งวด
เออ
หรืองวดหนึ่งไว้จังซี่
เออคันได้เข้าทีนึงแล้วเง่าเลยบัดนี้
แม่น
อืม
เอาตามนั่นล่ะ
ฮะ
เอาตามนั่นล่ะ
ตามที่ความฝันนี่แม่นบ่
ครับ
อืมแต่ว่า รถ ที่ขี่ไปรับผู้หญิงหันคือ213
ครับ
อืม
แม่น
กับ รถคันนี้มันเคยมา2332แม่นบ่31
อ่า
แม่น
ก็เคยมาแม่นบ่เออ
แม่น
เคยมาหลายงวดเลยเด้
ทั้งว่ามาเต็ม
แม่น
21ก็มา
แม่น
อ่า
เออรถคันนี้ อืม
นี่
งวดนี้
มีอีกแนวสิบอกอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ฮะ
คือมื้อนี้เป็นวันพระอันบ่
อ่าครับผม
มื้อนี้มันพาบ่
อ่า
แม่นบ่
แมนแมนครับแมน
โอ้จักแล้วล่ะแม่นบ่ โอ้
วันพระครับ
แม่นบ่
โอ้จักแล้วบ่จำบ่ได้
อ่าแมนแมนครับ
แม่นกับแม่น
เพิ่นไปจุดธูปขออยู่นั่น
อ่า
เออ
จุดธูปขออยู่หั่น
อ่า
ได้มันตรงกันกับทะเบียนรถคันนี้เลย
โอ้
เพียงแต่ว่า เลขมันสลับกัน
ในตัวไหน
นี่มันสลับอยู่ ตัวนี้อยู่ข้างหลัง เลขหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่มันจะเป็นตัวนี้
โอ้231
แม่น
โอ้
โอ้ตรงกันเลย
แม่นมันตรง
เลขทูบนะ
กันครับผมฝันเมื่อคืนเลย
โอ
อ่า
นี่
้
สลับแค่เลขหนึ่งมาอยู่หลัง
เออ231
แม่น
อืม
เอ้า อันนี้คือเลขทูบ อืม
อืม
จุดไว้ข้างหน้า
อืม
ตรงกันโอ้
แม่น
อืม โอ้
แม่นแบบนั้นล่ะป่า
อืม
จุดวันพระได้ตรงกันเลยกับความฝัน
แม่น
อ่า
จัดไปเต็มที่แล้วนั่น
อืม
โอ
โอ้
จัดเต็มที่เลย
้
จัดเต็มที่เลย FC
อืม
เอา เอา
เสียดายอยู่เด้เสียดายซื้ออยู่มันนึงนี่
ที่
มันซื้อบ่ได้สิ
อืม อืม
ซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้มันบ่ได้ซื้อ
อืม เอา
ซื้อก็ยันซื้อก็ยันเลขมันบ่ถือ
อันนี้ โอ้คือเลขตรงกันเลขธูปตรงกันกับเลขรถ แต่ว่าที่ฝันว่าผู้หญิงขี่หลังนี่คือมี56กับ โอ้ย54กับ
เอา
อ่า
64ครับ FC ครับผม54กับ 64 นะครับเด้อ
ฝากถึง FC ผู้ติดตามเนาะ
อ่า
อืม
ฝากตอน FC ครับผม
ครับ FC ครับตัวเลขที่ตรงกันคือเลขธูปกับเลขฝัน213กับ231เลขตัวเดียวกันครับ
อ่า
FC ครับผมส่วนตัวเลขผู้ยิ่งเต้นขี่หลัง FC กับตีเอาครั้งหนึ่งนะครับเด้อ
อื ม
เพราะว่าผู้ยิ่งน้ำหาโอ้ ผู้ชายน้ำหาผู้ยิ่งน้ำสี่
อืม
เอาหัวโค้งลงมาทันว่ามันก็ที่มี64กับ54ครับ FC ครับ
อื
เอา
ม
ฝากถึง FC ทุกท่าน
อ่า
ครับผมเอา
ครับ โชคๆมันๆทุกผู้ทุกคนเนาะ
อันนี้ยังไง
อ่า
ครับ
เนี่ย
ตามนั้นครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผม
เอาโชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับผม
สำหรับแนวทางพ่อเพชรครับผม
ครับสวัสดีครับ